สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALM CHANNEL เนาะครับเนาะมา วันนี้ก็มาอยู่กับ Ambpro88 ครับผมมา ห่างหายกันไปนานเลยเนาะมือนี่ก็ จัดแน่จัดแน่ครับผมสิกระแทกให้แก้วแตกเลย มาอยู่กับเกมค่ำคืนค็อกเทลเนาะครับเนาะมาอยู่ค่ายPG กันสักหน้อยมา ทุน 2,500 พอครับผม ไปจัดไป bet 100 auto 10เทียครับผม มา โอ้ยเว้าไปหนึ่งที จังได โอ้ยสิได้ชนแก้วบ่ครับนี่ สิชนให้แก้วแตกเลยโอ้โห สิมีแววได้ชนบ่ครับนี่ <laughs> โอ้ยนอ มาเนี่ยมาเนี่ย มาผับเด้ครับ มาผับต้องมีเสียงเพลงเสียงดังแหมอันนี้มันคือเงียบแท้ บ่แตกให้เลยแหม มา เบาๆไปก่อน30 บาท bet 100เด้นี่ โอ้โหย อีหยังวะ โอ้40 บาท เกินไปดอกพี่น้อง คือคักแท้เหรอมา จัดไป auto 10 ครั้ง มาเนี่ย โอ้ย20 บาท โอ้โหน้ำตาจะเล็ดพี่น้อง <laughs> เอาขี่มาดอกนี้60 บาทยังไงโอ้โหก็มาดิครับไหวมาเรียบร้อยโอ้ยสิกระแทกให้แก้วแตกเลยต่อ มาสิครับมาสิครับไหวมาอีกแล้ว เคโอ้ยเคบ่มาวะโอ้ย มา ไหลบ่ไหลบ่ไหลบ่โอ้โหบ่ไหลเมีย โอ้ยมา ไหวมาเรียบร้อย ก็มาดิครับ มากระแทกให้แก้วแตกเลยแหละยีหล่าโอ้ยหนอ มาเนี่ยโอ้โหคิว โอ้โหย โอ้ยเคก็บ่มาเมีย มาซนเบาๆไปก่อนไหล มา วายมาเลี้ยวดอกนี้เรียบร้อยเอ้ย90 บาทวายมาอีกแล้ว มา สองตัวเรียบร้อยโอ้โหแก้วแตกไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหดอกนี้ 5,500โอ้โห 5,500พี่น้อง โอ้โห 5,550แหม เอ้ย หยังวะ โอ้ย ฮอด คือคักเถอะ อิหยังวะ งงครับผม งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับผมแก้วก็แตกตาก็แตกครับผม ดีไงบ่แตกครับผม อิหยังครับเนี่ยโอ้โห 5,750ครับผม โอ้โห เอ้าก็สิเซาทนตัวครับโอ้โหเซาที่เปว่าโพก็อย่าลืมนะครับผม Ambpro88 เนาะครับเนาะ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องPALM CHANNEL ด้วยนะครับผม และก็ช่อง V1 ของเราเนาะสายไฮโลครับผม มาเอาซ้ำนี่แหละครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน โอ้ย ไปแล้วครับ